กราบสวัสดีผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับติวบอลเต็งนะครับรายการที่จะพาทุกท่านมาวิเคราะห์บอลเด็ดวิจารณ์บอลเด่นที่น่าลงทุนนะครับประจำ วันเสาร์ที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับโดย ห้า คู่นะครับที่เราจะมาติวกันในค่ำคืนนี้นะครับมีดังนี้นะครับเป็นแอสตันวิลล่านะครับพบเบิร์นลี่นะครับผมโบโลญญาพบกับจูเวนตุสนะครับผมเฮเธอร์เบอร์ลินครับพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับลีดส์ยูไนเต็ดพบอาร์เซนอลนะครับและคู่สุดท้ายครับบาร์เซโลนาพบกับเอลเช่นะครับผมโดยคู่แรกของค่ำคืนนี้นะครับออยู่ทางฝั่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเตะกันสี่ทุ่มนะครับคืนวันเสาร์เวลาบ้านเราเป็นแอสตันวิลล่านะเปิดวิลล่าพาร์คสเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของเบิร์นลี่นะครับผม เดี๋ยวเรามาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนของทั้งคู่กันสักนิดหนึ่งนะครับก็เป็นทาง แอสตันวิลล่านะเจ้าบ้านนะครับอยู่ทีมอยู่อันดับสิบนะมียี่สิบสองแต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบิร์นลี่นะทีมจากโซนตกชั้นท้ายตารางนะครับอันดับสิบแปดมีสิบเอ็ดแต้มแต้มห่างกันสิบเอ็ดแต้มนะครับ โดยสิบครั้งล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็เป็นทางแอสตันวิลล่านะที่ ฟอร์มจะดูดีกว่าหน่อยๆนะครับชนะไปได้สามครั้งนะครับเบิร์นลี่ชนะไปได้แค่สองครั้งแล้วก็เสมอกันห้าครั้งนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้านกับเบิร์นลี่นะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมาก็เป็นเบิร์นลี่เก็บชัยชนะในบ้านไปสามประตูต่อสองนะครับเดี๋ยวเรามาดูสิบนัดล่าสุดของวิลล่านะครับสิบนัดล่าสุดของแอสตันวิลล่าเนี่ยชนะสี่นะครับเสมอศูนย์แพ้ไปหกนะครับโดยสี่ครั้งสิบจากสิบนัดล่าสุดเนี่ยเป็นผลงานของสตีเวนเจอราร์ดล้วนๆเลยนะครับผม เกมล่าสุดเนี่ยบุกไปเยือนนอริชซิตี้ก็เก็บสามแต้มกลับบ้านไปสวยๆในทาง ทางเจอราร์ดก็เก็บสามแต้มจากนอริชนะสวยๆนะครับนัดล่าสุดนะก็ถือว่าเพิ่มขวัญกำลังใจได้อย่างดีเยี่ยมนะครับหลังจากแพ้ให้ลิเวอร์พูลมานะส่วนเกมในบ้านของวิลล่าเนี่ย ห้าครั้งล่าสุดที่วิลล่าเล่นในบ้านเนี่ย ชนะไปสองครั้งนะครับผมครั้งที่เจอกับไบรตันแล้วก็ครั้งล่าสุดนี้ที่เปิดบ้านรับการเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะก็เกมในบ้านของวิลล่าเนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้างแย่ถ้าหากดูจากแค่สถิตินะแต่ว่าการนำทีมของหลังๆมา เจอราร์ดเข้ามาดูนี่ก็ถือว่าเกมของวิลล่าเนี่ยดูดีขึ้นมากๆจากเมื่อก่อนดูดีขึ้นเลยครับคนเรื่องเลยนะครับสำหรับฟอร์มของวิลล่านะตอนนี้นะเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่ง ทีมเยือนนะครับเบอร์ลี่นะครับสิบนัดล่าสุดเนี่ยค่อนข้างแย่นะครับสำหรับเบอร์ลี่ในฤดูกาลนี้นะชนะไปแค่นัดเดียวจากสิบครั้งล่าสุดนะครับหนักเสมอนะเสมอหกแพ้ไปสามนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการเยือนของ ขุนค้อนนะครับเวสต์แฮมทีมจาก top four อดีตทีมจาก top four และพูดงี้ดีกว่านะครับเสมอกันไปยันเสมอกับเวสต์แฮมได้นะ ดูดีมากๆสำหรับเบอร์ลี่นะศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับในส่วนของเกมเยือนนะครับเบอร์ลี่นั้นห้าครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนยังไม่สามารถเก็บชัยชนะในในเกมเยือนได้เลยสำหรับเบอร์ลี่ในฤดูกาลนี้นะครับก็ ถือว่าค่อนข้างมีปัญหาในเกมเยือนของเบอร์ลี่ช่วงหลังมานะครับ ภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับ นัดนี้เจ้าบ้านวิลล่านะครับที่ได้พักเต็มปอดเลยนะฮะหลังจากที่ต้อง เลื่อนในนัดที่ต้องเจอกับวัตฟอร์ดได้เลื่อนออกไปนะครับ เนื่องจากปัญหาโควิดนะ ช่วงนี้ก็เลื่อนกันเยอะนะครับ เนื่องจากติดโควิดกันเยอะนะครับ โดยนัดนี้นะจะเปิดวิลล่าพาร์คนะครับรับการมาเยือนของทีมจากท้ายตารางอย่างเบิร์นลี่นะที่แม้จะอยู่ในโซนตกชั้น แต่ว่าสิบนัดล่าสุดในลีกเนี่ย แพ้ไปแค่สองเกมเท่านั้นเองนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมบอกไปหนักทางเสมอนะครับ โดยนัดนี้นะ เจ้าบ้านนะครับก็ยังจะใช้งานทางเบอร์ทรันตาโอเร่นะครับลีออนเบลลี่แล้วก็ มาวลัสนกัมบ้าที่เจ็บครับเนื่องเนื่องจากอาการบาดเจ็บทั้งสามคนนั้นก็ยังจะใช้งานสามคนนี้ไม่ได้นะครับแต่ว่าผู้เล่นอื่นๆที่ได้พักเต็มที่เนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับทางแอสตันวิลล่านะครับทางเบอร์ลี่เองก็ขาดแค่แอชลีบานแค่คนเดียวในนัดนี้นะครับก็ในส่วนของตัวผู้เล่นถือว่าพร้อมเลยนะครับสำหรับทางทีมเยือนเบอร์ลี่ในนัดนี้นะครับผมถ้าหากมองจากสถิติการพบกันของทั้งสองทีมเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูสีกันนะฮะโดย ในเกมวิลล่าพาร์คนั้นนะครับ เกมในวิลล่าพาร์คขออภัยนะเกมในวิลล่าพาร์คนั้นแอสตันวิลล่าชนะเบอร์ลี่ ไปได้เพียงแค่นัดเดียวจากหกนัดล่าสุดนะฮะก็ถือว่า ค่อนข้างย่ำแย่สำหรับช่วงก่อนๆของวิลล่านะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับวิลล่าภายใต้การคุมทีมของสตีเฟนเจอราร์ดที่ผมเกริ่นไปข้างต้นนะครับถือว่าฟอร์มดีมากๆนะครับหกนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ไปแค่สองครั้งเท่านั้นเองนะครับโดยแพ้กับแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลนะครับซึ่งก็เป็นทีมใหญ่ทั้งคู่นะครับ และในเกมนั้นไม่ได้ว่าแพ้แบบหมดรูปนะทีมใหญ่ทั้งสองทีมนี่ก็หืดขึ้นคอเหมือนกันกว่าจะเอาวิลล่าลงได้นะครับยิ่งกับลิเวอร์พูลนะถ้าไม่ได้จุดโทษนี่ก็แทบจะแทบจะเสมอเนี่ยได้เลยนะครับนัดนั้นนะครับผมนัดนี้นะครับคาดว่าวิลล่าที่ฟอร์มอ่าเริ่มเข้าตีนขึ้นเรื่อยๆนะครับน่าจะเก็บชัยชนะเหนือเบอร์ลี่ในวิลล่าพาร์คได้นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าชนะได้จริงนะจะเป็นการสร้างสถิติใหม่เลยนะครับที่เนื่องจากที่ยังไม่ชนะเบอร์ลี่มาตั้งแต่ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ในวิลล่าพาร์คนะถ้านัดนี้ชนะก็จะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับแอสตันวิลล่าในวิลล่าพาร์คได้ครับผมสำหรับคู่ของแอสตันวิลล่าและก็เบอร์ลี่ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อมานะครับย้ายฝั่งมาดูทางฝั่งเซเรียอากันบ้างนะครับเป็นโบโลญญานะครับรับการมาเยือนของยูเวนตุสนะครับคู่นี้เตะกันเที่ยงคืนนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนของทั้งคู่กันสักนิดหนึ่งนะครับก็เป็นทางโบโลญญานะทีมจากอันดับสิบนะครับมียี่สิบสี่แต้มจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเวนตุสนะครับทีมจากอันดับเจ็ดมียี่สิบแปดแต้มแต้มห่างกันเพียงแค่สี่แต้มเท่านั้นเองนะครับโดยสิบครั้งล่าสุดเนี่ย ชัยชนะทั้งหมดโอ้โหเป็นของยูเวนตุสทั้งหมดเลยนะครับชนะไปทั้งหมดสิบครั้งนะครับนัดล่าสุดเจอกันไปเมื่อกลางปีนี้เองครับยูเวนตุสบุกไปอัดโบโลญญาเละเทะนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับผมก็ถ้าดูตรงนี้ก็โอ้ยังไงก็หวยก็ออกที่ยูเวนตุสอยู่แล้วแหละนะฮะเดี๋ยวเรามาดู สิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านโบโลญญานะครับโบโลญญาหลังๆมาฟอร์มเริ่มดีขึ้นนะครับสิบนัดล่าสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ห้าก็กลางๆเลยนะฮะดูไม่ได้แย่เลยนะครับสำหรับโบโลญญานะในฤดูกาลนี้นะ นัดล่าสุดโบโลญญาสะดุดนิดนึงครับบุกไปเยือนโตริโน่นะแพ้ให้โตริโน่ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับในส่วนของเกม เกมรับในบ้านของโบโลญญานะห้าครั้งล่าสุดที่โบโลญญาเล่นในบ้านนะครับ ก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้สองครั้งนะครับก็ ถือว่า ก็ต้อง ยังไว้ใจอะไรไม่ได้ครับสำหรับเกมเกมรับในบ้านของโบโลญญานะอยู่ในโซน ดีลงไปแย่นะฮะก็ต้อง เสริมเกมรับนิดนึงสำหรับโบโลญญาในนัดนี้นะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับสิบนัดล่าสุดของยูเวนตุสถ้าเทียบกับโบโลญญาก็ดูดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับชนะหกเสมอหนึ่งแพ้ไปสามครั้งนะครับนัดล่าสุดสะดุดนะฮะบุกไปเยือน เอ ซี เวนิสนะเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับในส่วนอื่นๆในในทางเกมเยือนของยูเวนตุสนั้น ห้าครั้งล่าสุดก็เก็บชัยชนะไปได้แค่สองครั้งนะครับ ถ้าเทียบกับเกมรับในบ้านของทางโบโลญญานี่ก็ สูสีกันเลยไม่ต่างกันเลยนะครับห้าครั้งห้าครั้งล่าสุดที่เล่น ในเกมบุกในเกมบุกเนี่ยชนะไปได้แค่สองครั้งนั่นเองนะฮะก็ถือว่าไม่ต่างกันมากนะครับถ้าเทียบกันจากสถิตินะ ภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับนัดนี้เจ้าบ้านนะครับโบโลญญานะที่แพ้มาสองนัดติดนะครับทำให้ความหวังว่าจะได้ไปยูโรป้าเนี่ยห่างไกลขึ้นไปทุกทีนะครับจะเปิดบ้านนะนัดนี้จะเปิดบ้านพบกับยูเวนตุสนะครับที่ก็ไม่ต่างกันนะเพิ่งถูกหยุดสถิติชนะสามนัดรวดนะครับโดยการเสมอกับ เอ ซี เวนิสที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับนัดนี้นะครับหากเรามองแค่จากสถิติการพบกันของทั้งคู่เนี่ยอาจจะเอียงไปทางฝั่งทีมเยือนยูเวนตุสนะว่าจะมีโอกาสชนะสูงกว่านะครับเนื่องจากสิบนัดล่าสุดเนี่ยยูเวนตุสชนะแบบใสๆไปเลยสิบครั้งนะครับแต่ว่าด้วยฟอร์มตอนนี้นะทางยูเวนตุสเองที่ออกไปเยือนห้านัดล่าสุดเนี่ยที่ผมบอกไปนะครับชนะไปได้แค่สองครั้งนั่นเองนะครับแล้วก็นัดล่าสุดเองก็ไม่สามารถเก็บแต้มเก็บสามแต้มจาก เอ ซี เวนิสได้นะครับบวกกับตอนนี้นะมีผู้เล่นที่เจ็บเยอะครับผู้เล่นหลักเจ็บเยอะทางยูเวนตุสนะทั้งเปาโลดิบาล่านะครับดานิโลนะครับเฟเดริโกคิเอซ่านะครับจอร์โจกิเอลลินี่แล้วก็เดยันคูลูเซฟกี้ที่เจ็บถือว่าเยอะนะซึ่งทางเจ้าบ้านในส่วนของผู้เล่นนะครับทางโบโลญญานะขาดแค่คนเดียวก็คือเซาเทนแค่นั้นเองที่เจ็บนะครับผมแต่ไม่ใช่ว่ายูเวนตุสเองที่จะเสียเปรียบนะครับทางเจ้าบ้านเองเกมในบ้านก็กระท่อนกระแท่นพอการเทียบกับเกมเยือนของทางยูเวนตุสนะชนะไปได้แค่สองครั้งจากห้าครั้งล่าสุดในบ้านนะครับยิ่งนัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับฟิออเรนติน่าด้วยสามประตูต่อสองนะครับในนัดนี้ครับว่าด้วยฟอร์มตอนนี้แม้ว่ายูเว่จะดูดีกว่าหน่อยๆนะครับแต่ว่าขาดตัวเล่นหลักไปพอสมควรอยู่นะครับคาดว่าเกมนี้น่าจะจบลงที่เสมอแล้วก็แบ่งกันไปคนละแต้มนะครับสำหรับทางโบโลญญาและก็ยูเวนตุสนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อมานะครับ คู่ต่อมาขยับอีกนะอยู่คนละลีกกันไปเลยนะฮะไปทางบุนเดสลีกานะครับเป็นเฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับอาจจะเปิดโอลิมปิกสเตเดียมนะรับการมาเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้เตะกันดึกขึ้นไปอีกนิดนะครับเที่ยงคืนครึ่งคืนวันเสาร์เวลาบ้านเรานะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับเป็นเจ้าบ้านเฮร์ธ่าเบอร์ลินนะในทีมจากอันดับล่างของตารางนะครับอยู่อันดับสิบสี่นะมีสิบแปดแต้มจะเจอกับดอร์ทมุนด์ทีมจาก top four นะครับอันดับสองนะมีสามสิบสี่แต้มนะครับแต้มห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับผม โดยสิบครั้งล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันนะครับก็เป็นทางดอร์ทมุนด์ที่จะดูดีกว่านะครับชนะไปหกครั้งนะครับเฮร์ธ่าเบอร์ลินชนะดอร์ทมุนด์แค่ครั้งเดียวเสมอสามครั้งนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อต้นปีนี้เองนะครับเป็นทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่เก็บชัยชนะในบ้านได้นะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับเดี๋ยวเรามาดูทาง สิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับสิบนัดล่าสุดของเฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับก็ไม่ได้น่าเกลียดนะจริงเอาจริงๆนะหลังๆมาเหมือนจะดูดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับชนะสี่เสมอสามแพ้ไปแค่สามครั้งเท่านั้นเองนะครับ นัดล่าสุดเนี่ยก็สะดุดหน่อยนะฮะบุกไปเยือนไมนซ์นะครับโดนไมนซ์ถล่มเละเลยสี่ประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับเกมในบ้านนะครับเฮร์ธ่าเบอร์ลินสี่นัดล่าสุดนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะผมบอกเลยว่าหลังๆมาเฮร์ธ่าเบอร์ลินฟอร์มดูดีขึ้นนะครับช่วงหลังของฤดูกาลนะสี่นัดล่าสุดยังไม่แพ้ใครและนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์มิเนียบิเลเฟลนะครับเก็บชัยชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าค่อนข้างดีสำหรับเกมในบ้านของเฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ มาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับสิบนัดล่าสุดของดอร์ทมุนด์ก็ดูดีนะครับชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้ไปสี่หลังมาดูจะ drop หน่อยนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์นะช่วงก่อนนะ ฮาแลนด์กับเจมน่าจะลงไม่ได้แล้วก็น่าจะส่งผลกระทบต่อทีมพอสมควรนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านรับการเยือนของกรอยเทอร์เฟิร์สนะครับก็ ตอกฝาโลงกรอยเทอร์เฟิร์สไปสามประตูต่อศูนย์นะครับในส่วนของเกมเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นที่ผมบอกนะครับช่วงหลังมาค่อนข้างจะมีปัญหาหน่อยนะสี่ครั้งล่าสุดที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ออกไปเยือนนะครับก็เก็บชัยชนะได้แค่ครั้งเดียวนะครับในเจอในนัดที่เจอกับวูฟบวกนะนอกจากนั้นก็เก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับสำหรับเกมเยือนของดอร์ทมุนด์ค่อนข้างจะ มีปัญหานะครับก็ต้องระแวดระวังเป็นพิเศษสำหรับนัดนี้นะครับผม เดี๋ยวเราภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับนัดนี้นะครับเจ้าบ้านนะที่เพิ่งแพ้เป็นครั้งแรกนะครับจากการคุมทีมของผู้จัดการคนใหม่นะครับไฟทูคอกคูดนะครับ แกคุมมาสามเกมนะเกมนี้เป็นเกมแรกที่แกแพ้นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของดอร์ทมุนด์นะที่เพิ่งตอกฝาโลงของกอยเทอร์เฟือร์ไปสามประตูต่อศูนย์นะครับ ฤดูกาลนี้นะครับเจ้าบ้านเฮร์ธ่าเบอร์ลินทำผลงานได้ ไม่ค่อยดีนะครับตอนต้นฤดูกาลนะนะทำให้ตอนนี้อยู่อันดับสิบสี่นะครับมีแต้มห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองนะครับแม้ว่าเกมรับในบ้านของเฮร์ธ่าเบอร์ลินสี่ครั้งล่าสุดเนี่ยจะดูดีนะไม่แพ้เลยนะครับแต่ว่านัดนี้ต้องมาเจอกับดอร์ทมุนด์นะครับที่ห้านัดล่าสุดแพ้ไปแค่ครั้งเดียวจากการแพ้ให้เสือใต้จ่าฝูงนะครับนัดเดียวเท่านั้นเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมยากแหละสำหรับเฮร์ธ่าเบอร์ลินในนัดนี้นะครับอ่าแล้วก็จากสถิติการพบกันของทั้งคู่นะเจ้าบ้านยังไม่ชนะดอร์ทมุนด์เลยแปดนัดติดแล้วนะครับก็ถือว่าโอ้ย ยังไงยังไงนัดนี้ ดูทรงทางอ๋อดอร์ทมุนด์นะนะ ก็ น่าจะเก็บชัยชนะไปได้ไม่ยากสำหรับดอร์ทมุนด์ในนัดนี้ในนัดที่เจอกับเฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับยิ่งนัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับโดนดอร์ทมุนด์อัดยับเลยนะครับห้าประตูต่อสองนะสำหรับเฮร์ธ่าเบอร์ลินนะนัดนี้ผมมองว่ายังไงดอร์ทมุนด์ก็ เก็บชัยชนะบุกบุกมาเก็บชัยชนะเหนือเฮร์ธ่าเบอร์ลินได้ไม่ยากนะครับสำหรับ ดอร์ทมุนด์ด้วยฟอร์มต่างๆอะไรต่างๆนั่นนี้นะ ฮาแลนด์ยิงยับยับแน่ๆนะครับสำหรับคู่นี้นะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อมานะครับกลับมาวนกลับมาที่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นลีดส์ยูไนเต็ดนะครับที่เปิดเอลเลนโรสสเตเดียมนะครับรับการไปเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับคู่นี้ก็เตะเวลาเดียวกับคู่ดอร์ทมุนด์นะครับเที่ยงคืนครึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับลีดนะครับทีมจากโซนท้ายตารางนะครับอยู่อันดับที่สิบหกนะครับมีสิบหกแต้มเฮ้ยเลขสวยนะจะเปิดบ้านรับการเยือนของอาร์เซนอลนะครับที่เพิ่งขึ้นไปอยู่ top four นะอยู่อันดับสี่นะครับมียี่สิบเก้าแต้มแต้มห่างกันสิบสามแต้มเยอะพอสมควรนะครับโดยสิบครั้งล่าสุดที่เจอกันก็ชัยชนะเป็นชัยชนะหมดจดของทางอาร์เซนอลนะชนะแปดเสมอสองนะครับลีดสิบนัดล่าสุดตั้งแต่ปีสองพันสามเนี่ยยังไม่ชนะอาร์เซนอลเลยสักนัดนะครับนัดล่าสุด เมื่อเดือนสิบที่ผ่านมาเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับเล่นในบ้านอาร์เซนอลนะก็เป็นอาร์เซนอลเก็บชัยชนะในบ้านไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสิบนัดล่าสุดของลีดยูไนเต็ดนะครับ สิบนัดล่าสุดของลีดยูไนเต็ดเนี่ยค่อนข้างแย่เลยสำหรับลีดยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้นะชนะไปได้แค่สองครั้งนะครับจากสิบครั้งนะเสมอสี่แพ้สี่นะครับนัดล่าสุดเพิ่งโดนแมนซิตี้นะครับถล่มในบ้านของแมนซิตี้เองเนี่ยเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับบุกไปให้เขาให้เขายำนะครับเละเทะนะครับซิตี้ก็ไม่ไว้หน้ากันเลยนะฮะในส่วน เกมในบ้านของลีดยูไนเต็ดสี่ครั้งล่าสุดเนี่ย ก็ถือว่าโอ้ดูดีนะเนี่ยยังไม่แพ้เลยนะสิบนัดละเอ้ยสี่นัดล่าสุดที่ลีดยูไนเต็ดเล่นในบ้านนะครับผมนัดล่าสุดเนี่ยที่เล่นในบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับเสมอเบรนท์ฟอร์ดสองประตูต่อสองนะถือว่าดูดีใช้ได้นะครับสำหรับสี่นัดล่าสุดที่เล่นที่เล่นในบ้านของลีดนะเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งทีมเยือนบ้างนะครับสิบนัดล่าสุดของอาร์เซนอลนะครับดูดีมากๆนะครับชนะเจ็ดนะครับแพ้ไปสามนะครับผมนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมนะครับที่ผมบอกนะอัดเวสต์แฮมนะครับสองประตูต่อศูนย์เขี่ยให้ร่วงจากตำแหน่ง top four แล้วก็ขึ้นมาอยู่แทนนะครับ ก็ถือว่า สร้างขวัญกำลังใจนัดนี้นี่คือ ฮึกเหิมกันเลยทีเดียวนะครับผมในส่วนอื่นๆในเกมเยือนของอาร์เซนอลนั้นสี่ครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนเก็บชัยชนะไปได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับสี่เอ่อสามนัดล่าสุดที่ ที่ออกไปเยือนอาร์เซนอลนะครับตะกุกตะกักนิดหนึ่งนะครับยังไม่ชนะเลยสักครั้งนะครับที่ออกไปเยือนในสามนัดล่าสุดนะก็ ถือว่าค่อนข้างแย่สำหรับเกมเยือนของอาร์เซนอลในสี่ครั้งล่าสุดนะครับภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับนัดนี้เจ้าบ้านนะที่ครองสถิติยังไม่ชนะใครเลยมาสามนัดติดนะครับและนัดล่าสุดบุกไปให้แมนซิตี้ย้ำที่ผมบอกครับเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลนะที่ตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงมากๆนะครับชนะมาสองนัดติดพร้อมกับนัดล่าสุดเพิ่งเขี่ยเวสต์แฮมลงมาจากตำแหน่ง top four แล้วก็ขึ้นไปอยู่ top four แทนที่ผมบอกไปนะครับผมนัดนี้นะครับแม้ว่าหาก แม้ว่าหากมองในเกมในบ้านของลีดนะที่ยังไม่แพ้ใครเลยมาสี่นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านเนี่ยเทียบกับอาร์เซนอลนะครับในเกมเยือนสามนัดล่าสุดที่ไม่มีแต้มกลับบ้านเลยสักแต้มเราอาจจะยังมองว่าเออเฮ้ยลีดมันน่าจะยังพอมีหวังอยู่นะครับสำหรับเจ้าบ้านนะแต่ทว่านะครับจากสถิติการพบกันทั้งหมดนะครับเป็นอาร์เซนอลที่เก็บชัยชนะได้ไปเกือบทั้งหมดนะครับโดยลีดทำได้ดีที่สุดแค่เสมอเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบ นี้เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในนัดนี้นะครับทีมเยือนนะ ขาดแค่ซิโคลาซินักที่เจ็บแล้วก็โอบามิยองที่เกเรจะถูกปลดออกเท่านั้นเองสองคนนะครับถือว่าตัวผู้เล่นพร้อมมากๆนะครับจะสวนทางกันกับ เจ้าบ้านนะครับที่ตอนนี้เผชิญปัญหาผู้เล่นที่หายไปรวมๆแบบโอ้แปดเก้าคนได้นะครับทั้งโรบินคอกนะครับปาสคาลสตราอิกนะครับคาวินฟิลิปนะครับแพทริกแบมฟอร์ดนะที่เจ็บนะรวมไปถึงทางจูเนียร์ฟิปโป้ที่ติดโทษแบนนะครับนี่คือจริงแค่บางส่วนนะหายไปตั้ง แปดเก้า คนนะครับผมนัดนี้ยังไงทางอาร์เซนอลครับก็คงจะบุกมาเก็บสามแต้มไปเนื่องจากทั้งตัวผู้เล่นที่ได้เปรียบกว่านะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่ตอนนี้อาร์เซนอลดูดีมากๆนะครับน่าจะจบที่อาร์เซนอลเก็บสามแต้มแล้วก็ยังยืนหยัดอยู่ในโซน top four ต่อไปนะครับสำหรับคู่ของลีดยูไนเต็ดแล้วก็อาร์เซนอลนะเดี๋ยวเรามาดูคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับเป็นทางอยู่ในศึกลาลิก้านะครับยำกันเละเลยครับค่ำค่ำคืนนี้นะย้ายมาทางฝั่งลาลิก้านะครับบาร์เซโลนาจะเปิด คัมนูนะครับรับการมาเยือนของเอลเช่นะครับคู่นี้ก็เตะกันเที่ยงคืนครึ่งคืนวันเสาร์เวลาบ้านเรานะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นเจ้าบ้านนะครับบาร์ซ่านะอยู่อันดับเจ็ดนะครับมียี่สิบห้าแต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอลเช่นะทีมจากอันดับสิบหกมีสิบห้าแต้มแต้มห่างกันพอสมควรสิบแต้มนะครับโดยเก้าครั้งล่าสุดเนี่ยที่ทั้งสองทีมเจอกันนะครับก็เป็นทาง บาร์เซโลนานะที่เก็บชนะไปเกือบได้ทั้งหมดเลยนะครับชนะไปแปดครั้งเสมอแค่ครั้งเดียวนะครับทางเอลเช่นี่ ยังไม่สามารถ ชนะบาร์ซ่าได้เลยตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นู่นเลยนะครับก็ถ้ามองโซนนี้ยังไงก็บาร์ซ่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสถิติสิบนัดล่าสุดของบาร์ซ่านะครับบาร์ซ่าหลังจากการจากไปของ เลโอเนลเมสซี่นะครับหลักๆเลยเนี่ยโอ้กระ กระทอดกระแท่นเลยนะฟอร์มนะครับตอนนี้ก็อยู่กลางๆตารางนะฟอร์มตอนนี้ก็กลางๆนะครับชนะไปแค่สามแพ้สองหนักเสมอเสมอห้านะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการเยือนของโบคาจูเนียร์นะครับก็เสมอกับโบคาจูเนียร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่ง ก็ถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีสำหรับทีมฟอร์มยักษ์อย่างบาร์ซ่านะครับส่วนเกมอื่นในบ้านของบาร์ซ่านั้นทำได้ดีที่สุดก็คือชนะกับเอสปันยอลแค่ครั้งเดียวนะครับนอกนั้นก็ยังหาชัยชนะในบ้านไม่ได้เลยจากห้านัดล่าสุดก็ถือว่าค่อนข้างลำบากสำหรับบาร์เซโลนาในฤดูกาลนี้นะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนบ้างนะฮะเอลเช่นะครับเอลเช่สิบนัดล่าสุดเนี่ย ชนะสามเสมอสามแพ้สี่ถ้าดูจริงๆก็ไม่ได้ต่างจากทางบาร์เซโลนาสักเท่าไหร่นะครับผมก็กลางๆนะครับนัดล่าสุดเนี่ย ก็ดูดีเลยนะครับบุกไปชนะซาลามังกานะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะก็ถือว่าเพิ่มความกำลังใจเอลเช่ได้พอสมควรสำหรับนัดล่าสุดนี้นะในเกมอื่นเกมอื่นในในเกมเยือนของทางเอลเช่นั้น ก็ ชนะไปได้ครั้งหนึ่งจากซาลามังกาแล้วก็อีกครั้งจาก เอส ดี ไลเนลเท่านั้นเองนะครับเอลเช่ เกมเยือนก็ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับก็ไม่ต่างจากเกมรับของบาร์ซ่าสักเท่าไหร่นะครับชนะไปได้สองครั้งจากเกมเยือนหกครั้งนะก็ถือว่าค่อนข้างแย่สำหรับเกมเยือนของเอลเช่ในฤดูกาลนี้นะครับ ภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับในนี้เจ้าบ้านนะบาร์เซโลนานะครับที่หลังจากโดนเสือใต้นะถล่มยับ สาม ประตูต่อศูนย์เนี่ยก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะแต่แต่นับตั้งแต่นั้นมานะครับโดยนัดนี้นะจะเปิดบ้านพบกับเอลเช่นะครับที่เกมในลีกล่าสุดบุกไปแพ้กับบาเลนเซีย สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับก็ถือว่า ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่สำหรับทั้งสองทีมนะครับนัดนี้ถือว่าหนักนะพอสมควรนะครับสำหรับทางฝั่งเจ้าบ้านบาร์เซโลนานะที่ยังไม่ชนะใครเลยมาสามนัดติดนะครับและตอนนี้ยังมีผู้เล่นบาดเจ็บ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะมีเปตรีนะครับอันซูฟาติเมมฟิสเดปายนะครับ แซชีโรเบตูนี่คร่าวๆนะครับรวมไปถึงอ่าโอ้นั่นนี้ก็ยังต้องมาเสียใจกับข่าวของโกโนเกโรที่เจ้าตัวเพิ่งประกาศแขวนสตั๊ดทั้งน้ำตานะครับเนื่องจากปัญหาสุขภาพกลิ้นหัวใจแกรั่วแล้วก็เล่นบอลไม่ได้แล้วเศร้ามากๆข่าวนี้นะครับก็กระเทือนขวัญกำลังใจทาง บาร์เซโลนาอยู่พอสมควรนะครับในส่วนของทางทีมเยือนเอลเช่นะครับที่เพิ่งเปลี่ยนโค้ชมานะครับนัดนี้ก็ต้องพยายามดิ้นรนนะครับจากตอนนี้พวกเขามีแค่ สองแต้มเท่านั้นห่างจากโซนตกชั้นนะครับโดยนัดล่าสุดที่เล่นในบ้าน ที่เล่นใน โคปาเดเรนะก็ถือว่ามีฟอร์มดีขึ้นนะครับสามารถบุกไปชนะซาลามังกาที่บุกไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่ทว่าเกมเยือนของเอลเช่ในลีกล่าสุดนั้น ยังไม่ชนะใครเลยนะครับเกมในลีก สำหรับในลีกในในส่วนของเกมเยือนของเอลเช่นะยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับแม้ว่านัดนี้นะครับทางเจ้าบ้านเนี่ยจะเสียเปรียบในด้านของความพร้อมของตัวผู้เล่นนะครับแต่ว่าจากสถิติการพบกันนั้นบาร์ซ่าครองกระดานไปทั้งหมดเลยนะครับเก้าครั้งล่าสุดชนะไปแปดเสมอหนึ่งนะครับแล้วที่สำคัญไม่เสียสักประตูเลยนะครับจะโหดไปไหนนะครับโดยรวมๆแล้วเนี่ยทางบาร์ซ่าตอนนี้ก็ยังก็ยังจะดูดีมีภาษีเหนือกว่าทางเอลเช่ไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับคาดว่านัดนี้น่าจะปลดล็อกนะปลดล็อกคำสาปที่ไม่ชนะเลยมาสามนัดติดสักทีเก็บชัยชนะเหนือเอลเช่ในบ้านไปได้สำหรับคู่ของบาร์เซโลนาแล้วก็เอลเช่ก็ประมาณนี้นะครับผมและนี่คือทั้งหมดของ ติวก่อนติวบอลเต็งในค่ำคืนนี้นะครับก็ขอให้ผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับรับชมฟุตบอลกันอย่างมีความสุขแล้วก็ลงทุนลงแรงอะไรก็ขอให้ลงอย่างมีสตินะครับสำหรับคืนนี้ก็หมดหน้าที่ของผมและก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับค่ำคืน